กำเนิด JAZZ ดนตรี JAZZ มีต้นกำเนิดราวทศวรรษที่ 1920 โดยวงดนตรีวงแรกที่นำสำเนียง JAZZ มาสู่ผู้ฟังหมู่มากคือ The Original Dixieland Jazz Band ด้วยจังหวะเต้นรำที่แปลกใหม่ ทำให้ ODJB เป็นที่กล่าวขวัญกันอย่างมาก พร้อมกับให้กำเนิดคำว่า JAZZ ตามชื่อวงดนตรี ODJB สามารถขายแผ่นได้ถึงล้านแผ่น รากลึกของ JAZZ นั้นมีที่มาจากเพลงบลูส์ คนผิวดำที่เล่นเพลงบลูส์เหล่านี้เรียนรู้ดนตรีจากการฟังเป็นพื้นฐาน จึงเล่นดนตรีแบบถูกบ้างผิดบ้าง เพราะจำไม่ครบถ้วน มีการขยายความด้วยความพึงพอใจของตนเองเป็นหลัก ซึ่งกลายเป็นที่มาของคีตปฏิภาณ คือการแต่งทำนองเพลงขึ้นมาใหม่สดๆ โดยไม่ได้เตรียมตัวมาล่วงหน้า หรือการโซโล่แบบด้นสด ในภายหลังดนตรีแร็กไทม์ก็เชื่อว่ามีต้นกำเนิดคล้ายๆกันคือ เกิดจากดนตรียุโรปผสมกับจังหวะขัดของแอฟริกัน บลูส์และแร็กไทม์นี่เองที่เป็นรากของดนตรี JAZZ ในเวลาต่อมา เพลงบลูส์เริ่มได้รับความนิยมในช่วงเวลาเดียวกันกับแร็กไทม์ ไปปลายทศวรรษที่ 1910 เพลงบลูส์และแร็กไทม์ถูกผสมผสานจนกลมกลืนโดยบัดดี้ โบเดน เป็นผู้ริเริ่ม หากแต่ว่าเวลานั้นยังไม่มีการประดิษฐ์คำว่า JAZZ ขึ้นมา และเรียกดนตรีเหล่านี้รวมๆกันว่า ฮอตมิวสิก จนกระทั่ง ODJB โด่งดัง คำว่า JAZZ จึงเป็นคำที่ใช้เรียกกันทั่ว JAZZ ในยุคแรกนี้เรียกกันว่า JAZZ ดั้งเดิม หรือ New Orleans Jazz สุนทรีของ JAZZ ความเป็น JAZZ คือความแปลกใหม่จากการสร้างสรรค์ของผู้บรรเลง หรือขับร้องที่ใช้ปฏิภาณความสามารถของตนเองในการแสดงออก ทำให้ผู้ฟังได้รับสิ่งที่สดใหม่ ทุกครั้งในการแสดง เป็นลักษณะดั้งเดิม ประการสำคัญของ JAZZ สิ่งนี้คงเป็นสุนทรีของ JAZZ ด้วยประการหนึ่ง นอกจากนี้การแสดงออกที่อิสระ แต่อยู่ในกรอบของโครงสร้าง ทำให้เห็นความงดงามในความเฉพาะของเครื่องดนตรีแต่ละเครื่อง นับเป็นเสน่ห์ประการสำคัญของแจ๊สที่ทำให้ผู้ชมชื่นชอบในดนตรีประเภทนี้ แต่เดิมมาแจ๊สถือกำเนิดจากดนตรีแอฟริกันที่มีลักษณะจังหวะที่ซับซ้อน และความโหยหวนล้ำลึก ของความรู้สึกโหยหาอิสรภาพของชาวสีผิวอเมริกัน ทำให้แจ๊สเป็นดนตรีที่สื่อความรู้สึก เศร้าๆได้อย่างชัดเจน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้ชมซาบซึ้งในความรู้สึกที่ตนได้สัมผัส จากการถ่ายทอดผ่านโสตศิลป์ของศิลปินแจ๊ส JAZZยุคใหม่ ยุคหลังทศวรรษที่ 1970 ฟิวชั่นไม่ได้ครอบคลุมเพียงแจ๊สและร็อก หากรวมถึงดนตรียุคหลังเช่นแจ๊สและริทึมแอนด์บลูส์ แจ๊สและฟังกี้ แจ๊สและป๊อป เป็นต้น ฟิวชั่นยุคหลังนี้มีอิทธิพลกับแนวดนตรีนิวเอจและเวิลด์มิวสิก ในเวลาต่อมาโดยมีสังกัด ECM และ วินแฮม ฮิลล์ นักดนตรีฟิวชั่นที่โด่งดังมีหลายคนเช่น คีธ จาร์เร็ต แพท เมธีนี บิล ฟริเซล โตชิโกะ อากิโยชิ ซาดาโอะ วาตานาเบะ เป็นต้น ช่วงต้นทศวรรษที่ 80 แจ๊สได้รับความนิยมในระดับหนึ่ง มีการผสมแจ๊สเข้ากับป๊อป เรียกป๊อปฟิวชั่น หรือสมูทแจ๊ส ประสบความสำเร็จในยอดการเปิดออกอากาศในสถานีวิทยุ นักแซกโซโฟนสมูทแจ๊สอย่าง กลูเวอร์ วอชิงตัน จูเนียร์ เคนนี่ จี และนาเจีย เพลงของพวกเขาเล่นในสถานีวิทยุโดยมักจะทำเพลงร่วมกับแนวเพลง ไควเอต สตอร์ม ในตลาดคนสีผิวในสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นเล่นในเพลงของศิลปินอย่าง อาธีนา เบเกอร์ ซากา คาน อัล จา รู และซาเด เป็นต้น มีความพยายามหาสุ้มเสียงใหม่ๆ จากฟิวชั่นเหมือนกัน เช่น แอซิดแจ๊ส หรือกรูฟแจ๊ส ซึ่งเป็นผล การผสมระหว่างแจ๊ส โซล ฟังกี้ และฮิปฮอป เช่น จามิโรควาย อีกแนวที่ใกล้กับ แอซิดแจ๊สคือ นูแจ๊ส หรืออิเล็กโทรแจ๊ส ซึ่งเกิดในปลายทศวรรษที่ 1990 โดยนำเนื้อหนังของแจ๊สมาผสมผสานด้วยดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องสังเคราะห์เสียง เช่น วงอิเล็กทรอนิกส์